ไว้ถึงนี่แล้ว เข้าไปเลยนี่ไงลูกเว้ย จบง่ายๆอะไร
The top five floors of the Baxter Building are home to the Fantastic Four. Up-to-date plans are unavailable, as Reed Richards is continuously reconfiguring the layout of his labs.
Yeah, yes. มันพูดอะไรอ่ะ เดิมเดิมเดิม เอ้ย อุ้ย เอ้ยทำไมนายดุขนาดนี้อ่ะเพื่อน ใครวะ อ๋อ มันชื่ออะไรไม่รู้เหมือนกัน
Doctor Doom, it's Doctor Octopus. I found it.
ผมก็เพิ่งมาเล่นนี่แหละ กัปตันอเมริกา อีกอีกตัวหนึ่งชื่ออะไรนะ เออ ก็ไม่รู้เหมือนกัน มา
Destroy them, my Octobot!
เดี๋ยวต้องเราต้องรีบต่อสู้แล้วก็เพื่อต่อสู้กับมันอ่ะ
I won't be stopped by such insignificant creatures. Give it up, Octavius! It won't be a stretch to defeat you.
เราเป้าหมายกัปตัน ไม่นะ โอเค โอ้ย ไม่ นายตายได้ไงอะเพื่อน โอ้โห แมงกะปอมมาอีกแล้ว
Get him!
You won't get away with those pieces, Doctor Octopus.
ล็อกเป้า ก่อน ครับ โอ้โหกัปตันอเมริกากูถ้าไม่ไหวอ่ะ ตลก ตลก กูตลกกับมึงมากมั้ง ไม่ต้องขำ กูตลก กูตลกกับมึงมากมั้ง นี่เลย อ๋อ เราต้องมาต่อนี้ก่อน ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดนี่ไง ต่อแล้ว เลขสี่ถ้าเลขสี่ต้อง ให้มันมา
You can alter your shape into something useful here.
นี่ไง นี่ไง มันมาเป็นกุญแจไงปึ๊บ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  ก็ชืบ มาเป็นกุญแจอย่างเท่อะ เท่มากเลยนาย เยี่ยมมาก อันนี้ต้องต่อยวะ กัปตัน กัปตัน จากกันที่ อัพ เบะโอเค ประตูเปิดแล้ว
A most impressive laboratory, Doctor Richards, for such an inferior intellect.
เราต้องให้กัปตันอเมริกามารอเนี่ย เอา
I'll be taking my leave now. Goodbye, substantial.
เอามันหนีแล้วเหรอ เอ้ยนายอย่าหนีแบบนี้ดิ แย่แล้วไงมัน ถล่มตึกไว้ด้วย
He's heading for the roof. Let's get after him, Cap.
มันให้เรามาเป็นตัวนี้ก่อนเอา กัปตันมาช่วยหน่อย นี่ไงเราต้องสร้างประตู นั่นแหละแค่นั้น เดี๋ยวเราเข้าไปก่อน มันไม่บอกด้วยนะให้กดปุ่มอะไรอ่ะ นี่ไง ตีมันเพื่อน นั่นแหละ เอ๊บได้แล้วไง ดีให้มันต่อกันเนาะ ไม่ใช่ เนี่ย อันนี้คืออะไรอ่ะ มันเหมือนเหมือนโล่ของกัปตันอ่ะ เราต้องให้กัปตันมานี่หรอ ต้องให้กัปตันมานี่ อ่า งี้ป่ะ อ๋อนี่ไงคนดูกัปตันมันกันโล่ได้ด้วย ไอ้โคตรเฟี้ยวอ่ะ เฮ้ยเฟี้ยวอ่ะ ของแท้เลยว่ะ อ๋อ มันต้องคว้างเข้าไปหรือเปล่านี่ไง มันต้องคว้างเข้าไปนี่ว่ะเข้าใจละ อะไรอ่ะ อันนั้นต้องให้ใครไปอ่ะ มึงเหรอขึ้นไปดิลูกเว้ย นี่แหละอึ๊บ ได้แล้วเรียบร้อย ตู้เปิด ปุ้ม ได้หรือยังเนี่ย เปิดหรือยัง คืออะไรอ่ะคือประตูเรืออะไรกันแน่ ดาวเทียมเหรอไม่น่าใช่ว่ะ เนี่ย มันให้เราขึ้นมาเนี่ย อ๋อแล้วก็มาประกอบตรงนี้ไง ตึ๊บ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 เป็นโล่งี้กูว่ากัปตันอเมริกาชัวร์ ลูกพี่มาให้ไวเลย เราต้องฉีดอันนี้ให้เต็มหรือเปล่าคนดู ผมไม่แน่ใจอ่ะอ๋อใช่มันต้องฉีดอัน นี้ให้เต็ม
An elevator? Is this the quickest way to the roof? I, um, call it the Fantastivator.
นี่ไง เราฉีดอันนี้เต็ม แล้ว
Faster than the stairs for sure. Let's go.
Let's go มา อ๋อไม่ใช่ เนี่ยโอเค เนี่ยเราออกไปได้แล้ว นี่ไงมันอยู่นี่ไง ไอ้ชั่ว มันหนีมาแล้วอย่างไวเลย เราต้องจับมัน ได้
There he is! Maybe we should think about this.
Here we go.
No time. If he gets away with those pieces now, we might never get them back.
อ่า ถ้ามันเป็นแบบนี้นะ ผมว่าต้องให้อันนี้เล่นก่อนก็กระโดดอ่ะ เนี่ย ไม่จำเป็นต้องนี่เลย โดดตรงนั้นก็ได้ เนี่ย จะมาจากไหนอ่ะ นี่เหรอทุบมันเหรอ ประกอบปะ นี่ไง เออ ได้แล้ว ต้องประกอบเหรอ กูว่าประกอบชัวร์แหละ บันได ไปไหนอ่ะ เนี่ยเข้าไปนี่ก่อน กัปตันรออยู่นั่นนะ เพราะว่านายไม่มีประโยชน์ อ๋อ นี่ไง มันต้อง มันต้องหมุนอันนี้ไง ปึ๊บ กูหมุนผิดฝั่งเหรอ ไม่ใช่เหรอ นี่ไงได้แล้ว ไม่ ไม่ผิดเว้ย ถูกแล้ว แต่กูแค่โง่ไปหน่อย แล้วก็ไงต่อ ต้องให้กัปตันเหรอ กัปตันต้องไปแล้วอ่ะ นี่ไง โอ้โห คุณนึกว่าทาซาน ไอ้หน้าหนังเอ้ย คุณนึกว่าทาซาน
On the wall. Do we have something that would fit in that?
มันบอกให้ปิด วาล์วปิดตรงไหนอ่ะ เราต้องปิดอัน เราต้องปิดอันนี้ให้มันนะ เพราะว่ามันจะได้เข้ามาได้ นี่ไง โล่กัปตันเลย เห็นอยู่ ชัดๆเลย นี่ไง ปิดวาล์วแล้ว มา โอเคเยี่ยมมาพวก ทุบเลย อ่าทุบพวกนี้เหมือนต้องประกอบป่ะ ไม่น่าใช่นะ อ่าแล้วก็ แล้วก็แล้วก็แป๊บนึงนะ นี่ไง ปล่อยพวกนี้หมด นี่ไง นี่ไง นี่ไงผมฉลาดแล้วเนี่ย อ่าเลขสี่อย่างงี้กูว่าลูกพี่มึงชัวร์ มานี่ เนี่ยอุ้ย เป็นที่ปั๊มน้ำได้ด้วยเหรอ ปั๊มน้ำ อ๋อปั๊มน้ำไม่ไอ้นี่ระเบิด อุ้ยเฟี้ยวอ่ะเฟี้ยวจัด ประกอบอีกแล้วเหรอน่าจะประกอบอ่ะ ต้องให้ลูกพี่ไปประกอบอ่ะ นี่ไง ประกอบแล้วแล้วก็ไงต่อ
Over there, Captain.
อ๋อเป็นเชือก
What's the plan? Wherever he goes, we follow.
อ่าต้องให้กัปตันมามั่งถ้าเชือกนี้นะผมว่านะ กัปตันถนัด นี่ไง เอา เอามึงลงมาเพื่อให้โดนโดนเขาจับ นี่ไงตีมันไอ้มันหนีมึงไม่ตีต่อ ลงมาเพื่อให้เขาเขาจับแล้วก็ตีกูไม่เชื่อเลยโอ้โหแค่นี้ ปูนซีเมนต์แตกเลยปูนรุ่นอะไรวะไม่น่ามีก้อนหินแน่ๆเลย
Look out! He's releasing more Octobots!
โอ้โห ไม่ไม่ไม่ กูอยากขว้างหัวมึงสักทีทำไมมันขว้างไม่ได้วะ นี่ไง มันต้องมีอะไรสักอย่าง น่าจะกระโดดไปได้นะจำ โอ้แม่งหนีอ่ะ โอ้โหดูแม่งหนีดิ
I don't think you'll be following me across here, heroes.
โอ้โห ดูแม่งหนีดิ อ่า ถ้าแบบนี้นะ ผมว่ามันมีอะไร ไม่ใช่หรอ นี่ไง กูว่าแล้วมีอะไรคุ้นๆเนี่ยมันจะให้ให้มันเป็นบันไดอ่ะ เนี่ยกูว่าแล้วคุ้นๆ ไปดิ เอ๊บ เอ้ยมันบินมาเหรอพวกเนี้ยมันบินมาหรือเปล่าอ่ะ เจ๋งมาก เอ๊บอุ้ย ดูดิน่ากลัวจัดเลย โอ เค นี่ไงต้องขึ้นมาตรงนี้แน่นะผมว่านะอะไร อ่านไม่ออกเหมือนกันอะ ไม่ใช่เหรอ นี่ไง โคตรเท่อะลูกพี่กูอะ นี่ไงมันต้องกระโดดซ้ายกระโดดขวา เห็นไหมผมว่าแล้ว มันต้องให้กัปตันอเมริกาทำประตูก่อนใช่ปะ แล้วก็มันถึงจะมาได้ ลืมเนื้อเรื่องหมดแล้วอ่ะเกมเนี่ย เนี่ย นี่ไง โอ้แย่แล้ว มันอยู่ในลิฟต์ด้วย เจ้าบ้าเนี่ย อืมอย่าอย่ามายุ่งกับฉัน นี่ไง
Careful, Doctor Richards. It's a long way down.
โอ้โหมาจากไหนวะ แล้วก็ประกอบวะ ต่ออีกแล้วแต่พวกนี้มันยังกวนไม่หยุดเลยจะต่อได้ไงมึงชิลมากเลยนะนี่ไงเดี๋ยวต่อนี้ก่อนเดี๋ยวเอากัปตันอเมริกามากันหืมกัปตันกูมาแล้วมึงเห็นปะนั่นไงโดนสักทีไม่โดนสักทีไม่ดีขึ้นเลยเอ้าแม่งหนีเหรอ
Climbing down, we can't reach him from here.
ไม่นะอ่ากูว่าต้องเป็นลูกพี่กูแน่ๆล่ะเนี่ยครับแล้วก็ประกอบตึ๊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 บ
What? What are you doing?
เป็นอะไร
No!
บุ๊บโอ้โคตรเวอร์อะ
Parker, do your job! I want some play for bugle stories on the net thing or interface.
ไอ้โคตร เวอร์อะภาคเนี้ยคน ดู
Yes, sir.
ชอบจริง
Netface.
You understand the web, don't you?
The web? Yeah, it's a job and a hobby.
โคตรชอบอะเมื่อกี้สัตว์เมื่อกี้
Doc Octopus?
อะไรอะ
You're a real doctor, right? Because I have a pain right here, and it goes round there. And it, ooh, if I bend over there, then wow.
Your cheap health plan doesn't cover office visits.
เจ็บฟันนะเด้อ
Parker! Parker! I need some footage of this for the website. How hard could it be? I mean, this time the news is coming to us.
You could record it with your smartphone, J J, if you could figure out how to turn it on.
ไอ้สไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมนมาช่วยแล้วปึ๊บ
Hey, guys.
โอเค
You're never gonna catch me! You're wasting your time!
อืม แม่งหนีอ่ะ
Good thing you happen to be close by, Spider-Man. Doc Ock's stolen some important materials.
เดี๋ยวเราเซฟก่อนกันดู
Yeah, he's real grabby like that. Always getting his hands on things.
อ่า อ่าผมว่านะ
My spider sense again. What is it? My spider sense again. What is it?
เฮ้ยจริงด้วยว่ะ ปึ๊บ โอเคกัปตัน มาให้ได้นะพวกนายสองตัวเดี๋ยวเราต้องรับบทเป็นสไปเดอร์แมนนะ มานี่ดิในเอออะไรเพื่อน
My spider sense is tingling.
นี่แหละ หาล็อกป้าก่อนเผื่อมีอะไรที่ใช้ได้ นี่ไง ไม่ใช่เหรอ อึ๊บ อึ๊บนี่แหละได้แล้ว ขึ้นมา ไป let's go เผื่อแบบมีของหรือว่าได้ตังค์นะคนดู อันนี้นี่ให้เราประกอบเหรอเนี่ยใช่ละ เนี่ย <coughs> ผมต้องมีสมองแล้ว ไม่ใช่ว่ะ มึงมานี่อันนี้หน้าที่มึง นี่แฮกเกอร์ระดับโลกตัวเนี้ยสไปเดอร์แมนโอ้โห นี่ไงสไปเดอร์แมนแม่งโคตรเท่อะ โอ้ยโทษโทษโทษ อ๋อเนี่ยเห็นลายเลขสี่แล้ว ต้องลูกพี่กูแน่ๆเลย นั่นง่ายมีประโยชน์จัดเลย อะไรจรวดเหรอ แล้วมึงไปไหนต่อแล้วเว้ย อะไรอ่ะ เออดึงลงมา ที่จริงอ่ะสไปเดอร์แมนก็ทำได้นะถ้าทำเนี่ยสไปเดอร์แมนก็ทำได้นะ ที่จริงอ่ะ ให้สไปเดอร์แมนทำก็ได้นะ นี่ไงสามหนึ่งถือว่าไม่ลุม มา อุ้ย โหดึงฮองี้เลยเหรอมึงก็โหดไป โอ้ฮักไม่มากับเราถ้ามีฮักนะบอกเลยโคตรมันอ่ะคนดู นี่ไงตกลงไป อุ้ย นี่ไงแม่งมันทำลายเมืองแล้วตัวเนี้ยปวดมากเลย ปวดประสาทเลย
Ha ha ha! Victory is now within my reach! Time to step on the spider!
Oh, such cruelty. You couldn't wrap me in a paper towel and toss me out the window?
No!
อุ้ย
What happened?
มันหนีอ่ะมันหนีอีกแล้ว
Octobot!
ไม่ไม่ไม่ได้หนี
He seems over the top angry. Any advice?
Don't look at me. You're the Doc Ock expert. Wait, he's trapped his arm in the ground. Let's attack while we can.
กูว่านะไม่ใช่ละ มันกูน่าจะต้องทำอะไรสักอย่าง ลูกพี่กูเมื่อกี้ติดอะไรกูเห็นนะ นี่ไง นี่ไงตัดทิ้ง แม่งหนีมันนี่แล้วตัวนี้ป่วนจริงๆเลยแม่ง โอ้ดูดิโคตรแรงอ่ะ
No! Not again! My arm!
นี่ไง ตัดทิ้งอีกอันหนึ่ง เนี่ยครับ โอ้แล้วแม่งมานี่ต่อด้วยนะ เวนเกือบโดนกูอ่ะ ไม่ได้นะ
Oh, why didn't I see this coming? Another arm stuck!
นี่ไง หักแล้วเหลือแค่อันเดียวแล้ว เยี่ยมมากพวก
My arms! My beloved mechanical arms! You'll suffer for this! Get them!
นี่ไงจับมันเลย แค่นั้นแหละจับมันเข้าคุกเลย
Give it up. Crime never pays.
You'd be surprised. It covers medical and dental.
เยี่ยมมากพวก
Can't escape the long reach of justice, Ock.
Stop being so grabby, Doc.
I got it! I got it!
I got it!
No, I got it!
ไอตัวนี้นี่ไอ ในหนังสไปเดอร์แมนใช่ปะตัวเมื่อกี้อะ เจ็บไม่จำ